ก่อนหน้านี้ถ้าใครติดตามข่าวสารในวงการ IT เนี่ยก็น่าจะพอทราบกันดีนะครับว่า Intel Gen 12 เนี่ยน่าจะเป็นของจริง น่าจะเป็น comeback ของทาง Intel ได้เลยนะครับ เพราะว่าไอ้ Alder Lake Code Name ของ Gen 12 เนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนครั้งใหญ่ของวงการ CPU เลยนะครับ อย่างแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนโครงสร้างหลักของ CPU ที่อาจจะเป็น Big Little หรือว่า Big Small อะไรต่างๆ เป็น CPU Hybrid ก็ว่ากันไปนะครับ มีทั้ง core เล็กและ core ใหญ่ ทั้งประหยัดพลังงาน ทั้งทรงพลังนะครับ และอีกอย่างที่สำคัญเลยก็คือการรองรับ Memory DDR5 และ PCI Express เวอร์ชัน 5.0 นี่แหละครับ ที่เป็นสาเหตุที่ผมบอกว่าถ้าคุณรอได้รอช่วงสิ้นปีกันก็ดีนะ ดูซิว่า Intel เนี่ยเขาจะเปิดอะไรออกมาบ้าง แต่ถึงแม้ว่า Intel จะยังไม่เปิดตัว Alder Lake หรือว่า confirm ว่ามันจะรองรับ DDR5 จริง ๆ และก็จะได้ใช้ภายในปีหน้าจริง ๆ เนี่ย หลาย ๆ แบรนด์เขาก็ชิงเปิดตัว Product DDR5 ของเขามาแล้วเช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่นข่าวนี้นะครับ บริษัท Team Group เนี่ยซึ่งก็เป็นผู้ผลิต Memory Module ชื่อดังเช่นเดียวกันนะครับ เขาก็มีการเปิด Elite Series ซึ่งเป็น Memory DDR5 สำหรับตลาด Consumer Market หรือว่าคนใช้งานทั่วไปมาแล้วนะฮะ ก่อนหน้านี้ที่เราคาดการณ์ไปเนี่ย Memory DDR5 แน่นอนนะครับ มันจะเริ่มใช้งานกับในกลุ่มเซิร์ฟเวอร์หรือว่า Workstation ประสิทธิภาพสูงกันก่อน แต่ตอนนี้หลาย ๆ แบรนด์อย่างเช่น Team Group เขาก็มีการพยายามดึง DDR5 เนี่ยเข้ามาอยู่ตลาดของ Consumer ทั่วไป ตัวแรกของ Elite Series ที่เขาเปิดตัวมาเนี่ย ก็จะเป็นโมดูลแบบ 16 กิกคูณ 2 นะครับ หรือว่าขนาด 32 กิกขายเป็นแบบแพ็คคู่อะไรก็เหมือนปัจจุบันนะ RAM Dual Channel อะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบ8กิก2แถว 16 กิกอะไรเงี้ย ตัวนี้เป็น 16 กิก2แถวรวมเป็น 32 กิกนะครับ ความเร็วยืนพื้นนะจะอยู่ที่ 4,800 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับความเร็วของ DDR4 ที่เป็นยืนพื้นที่ 3,200 เมกะเฮิรตซ์เนี่ย ก็จะเห็นว่าเพิ่มเติมขึ้นมาอยู่มากพอสมควรนะครับ อีกอย่างหนึ่งเลยก็จะเป็นในเรื่องของ timing นะครับ timing ของตัว Memory Gen ใหม่ๆ มันก็จะหลวมขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยที่ตัวนี้จะเป็น CL 40 40 40-77 และก็ไฟเลี้ยงโดยรวมที่ 1.1 โวลต์นะครับ นั่นแปลว่าการพกพลังงานอะไรต่างๆ มันก็จะกินไฟน้อยลงสักหน่อยนะครับ และที่สำคัญจริงๆเนี่ยก็คือไอตัว PMIC หรือว่าไอตัวควบคุมการจ่ายไฟอะไรต่างๆเนี่ยจากเดิมนะครับมันอยู่บนเมนบอร์ดใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้มันมีการย้ายมาอยู่บน Memory Module เองแล้วนะครับ นั่นทำให้สัญญาณรบกวนอะไรต่างๆ นี้ก็จะน้อยลงกว่า gen ของ DDR4 อยู่พอสมควรด้วยเช่นเดียวกัน Error ไฟล์ต่างๆ ก็จะน้อยลงไปด้วยครับ อีกประเด็นสำคัญหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเรื่องราคาเนี่ยแหละครับ ที่หลายๆคนจะตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนเป็น DDR5 ไหม หรือว่าจะอยู่กับ DDR4 ต่อไป ถ้า DDR5 มันแพงแบบรับไม่ไหวก็อาจจะไม่เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวบอกให้ฟังเลยนะครับ ไอชุด kit 32 กิกตัวเนี้ยเขาเปิดราคาที่ประมาณ 399 เหรียญนะครับ หรือว่า 12,000 กว่าบาทนะครับ คุณฟังไม่ผิดครับ แรมชุดละ 12,000นะครับ แล้วก็ไอ้บัส 4,800 ของเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ความเร็วสูงสุดด้วยซ้ำนะฮะ แต่ถ้าจะมองในแง่ดีนะครับ ไอ้แรม DDR4 ความจุเท่ากันที่ความเร็วสูงๆเนี่ยชุดคิดตัวท็อปๆมันก็ราคาแพงประมาณนี้นั่นแหละครับ อาจจะถูกกว่ากันสักเล็กน้อย แต่ว่าถ้าคุณยอมกัดฟันเพิ่มเติมสักนิดหน่อยเนี่ยมาได้ DDR5 รุ่นมาตรฐานเลย โดยรวมความเร็วยังไงมันก็จะต้องดีกว่า DDR4 ตัวบนๆอยู่แล้วไงฮะ สุดท้ายแล้วนะครับ ทางทีมกรุ๊ปเขาก็จะทำการวางขาย Memory DDR5 ตัวนี้ภายในเดือนนี้แหละครับ แต่คำถามอยู่ที่ว่าคุณจะซื้อไปทำไมนะครับ ซื้อไปตอนนี้คุณก็เอาไปใส่บอร์ดใส่อะไรไม่ได้ เพราะว่าทางทั้ง Intel และก็ AMD เนี่ยเขายังไม่เปิดตัวชุดแพลตฟอร์มที่ใช้คู่กับ Memory DDR5 เลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะมีคนบางกลุ่มเนี่ยที่เซียนจัดๆนะครับ ขอซื้อไว้ตอนนี้เลยนะ เพราะว่ากลัวมันเปิดตัวขึ้นมากูจะหาซื้อไม่ได้ กลัวเปิดตัวขึ้นมาแล้วของมันจะขาดตลาดนะครับ เอาเป็นว่าถ้าคุณเป็นคนประเภทนั้นน่ะ คุณก็อาจจะต้องรีบกักตุนซื้อไว้ก่อนตอนนี้ เพราะว่าไม่มีใครการันตีนะครับว่าถ้า Intel Gen 12 เปิดตัวมาแล้วแรมจะขาดตลาดหรือไม่ แต่ถ้ามันไม่ขาดตลาดก็ถือซะว่าคุณได้ซื้อมาโชว์มาขิงชาวบ้านก็ก่อนวันเปิดตัวจริงแล้วกัน